เออ เออ นี่มันหลุมอะไรกันเนี่ย ข้าคือผู้พิทักษ์ โอ้ มันก็แค่หลุมนั่นแหละ เฮ้ยข้า ท่านนี่จะส่งเรามาทำไมไม่รู้ รู้สึกสังหรณ์ใจแอบแป๊บ อ่า ตาเอ๋ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจบ เฮ้ย อ๋อ นั่นมันโครงกระดูก เฮ้ย นั่นกุญแจ บีบมาเลยชวบมับคอให้ เฮ้ยข้าขอแล้วกัน เสียบเข้าให้ เปิด เออ นั่นมัน นะนะพวกเราพวกเรา โอ้ยพวกเราเราจะมาเฮ้ยได้ยินเสียงศัตรู ขณะที่ฉัน เงียบๆเข้าไว้ ครับผมครับผมเงียบเงียบ เงียบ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  แสดงว่ามีศัตรูมากมาย ฮ่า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 มันไม่มีศัตรูหรอกนะเราอยู่มาเป็นปีแล้ว อุ้ยอย่าปประมาทเนาะ ศัตรูมันน่า โอ้ย เราต้องรีบเปลี่ยนชุดก่อนก่อนที่มีจะมีสัตว์ประหลาดเข้ามานะ เอาเอาไว้ตรงนี้เปลี่ยนชุดสีเหลืองออกอ่าใส่ตรงนี้ เตรียมแปลงร่างแชวบ นี่ หล่อเลย โอเค ให้ให้พวกเรา เฮ้ยเฮ้ยพวกเราต้องเติมตัวให้ดี ให้ ต้องเตรียมตัวให้ดีนะ
ให้พวกเรา
โอ้
นายด้วย
อ่าแล้วฉันจะรอดได้ไง โอ้ยฮ่าฮ่าไม่ต้องกลัวหรอกนะ ไม่มีศัตรูหรอก
จริงเหรอ
จอน ข้ารู้ว่ามันต้องมีศัตรูแน่นะ เฮ้ยไม่จริงเฮ้ย จะมาเถียงกันเลย โอ้อะไรวะ โอ้ยอย่ามาเถียงกันนะฉันรำคาญแล้วเนี่ย ฮะ อะไร อะไรของมึงเงียบไปเถอะ เฮ้ย อะไรอะเฮ้ย ขอบคุณที่รับชมครับผม
ขอบคุณครับ
บาย